กระทรวงการอุดมศึกษาประกาศยกเว้นค่าสมัคร TCAS รอบแอดมิชชั่นเพื่อเป็นการช่วยลดภาระการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาค่ะนางสาวสุภมาศอิสรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ตรวจราชการการประชุมคณะรัฐมนตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและพบปะตัวแทนนักเรียนกว่า 100 คนโดยตัวแทนนักเรียนได้กล่าวขอบคุณนโยบายลดความเหลื่อมล้ำและขยายโอกาสทางการศึกษานางสาวสุภมาศกล่าวว่ากระทรวงการอุดมศึกษามีนโยบายให้ผู้เข้ามหาวิทยาลัยได้เรียนอย่างมีความสุขและมีรายได้ระหว่างเรียน
มาจากโรงเรียน
ขณะที่ตัวแทนนักเรียนได้เสนอให้เพิ่มจำนวนสนามสอบ TCAS ให้ครอบคลุมพื้นที่ต่างๆมากยิ่งขึ้น การแก้ไขปัญหาการสอบผ่านระบบคอมพิวเตอร์ที่ยังมีข้อติดขัดในบางส่วนรวมถึงอยากให้ปฏิรูประบบการศึกษาไทย
ก็ต้องเรียนว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมีความสงสัยว่าตกลงข่าวที่ได้ยินเรื่องการสมัคร TCAS ฟรีเนี่ยจริงหรือไม่จริงนะคะวันนี้เราก็มายืนยันเพราะว่าบังเอิญว่าในเว็บไซต์ของ TCAS เนี่ยยังไม่ขึ้นว่า900 บาทเนี่ยฟรีใน10อันดับแรกเนี่ยวันนี้ก็เลยมาให้ความมั่นใจแล้วก็มาให้ความเข้าใจนะคะว่า ทางอวเนี่ยกับทปอเนี่ยร่วมมือกันเต็มที่ในการที่จะตั้งใจที่จะให้น้องๆเนี่ยหลักใหญ่ใจความคือ เพิ่มโอกาสให้เข้าสู่ระบบการศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ยให้มากขึ้นเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำของสังคมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาบอกว่า TCAS 900 บาทที่ว่าลือไม่ลือเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะคะซึ่งน้องๆ ก็ดูมีความสุขขึ้นนะคะเพียงแต่ว่า หลายๆอย่างก็ยังต้องฝากไปถึงทางทปอในหลายๆเรื่องที่อาจจะไม่ได้เป็นส่วนของทางอวโดยตรงนะคะในเรื่องของระบบการ สอบเข้ามหาวิทยาลัยอะค่ะบรรยากาศโดยรวมก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะคะน้องๆก็รู้สึกว่าเขาก็ได้เจอ อย่างน้อยก็คือได้ระบายนะคะได้ฝากไปนะคะได้ฝากคำถามไปได้รับคำตอบที่ก็ น้องก็เข้าใจในระดับหนึ่งนะคะก็ถือว่าแล้วก็เป็นโอกาสที่ เด็กไทยอย่างนี้ก็กล้าแสดงออกขึ้นนะคะไม่เหมือนสมัยเราก็อาจจะแบบไม่มีใครถามเลยแต่นี้พอตอนหลังก็แย่งกันถามอยากจะหมดเวลานะคะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็อบอุ่นค่ะ